สวัสดีครับ P B Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนะครับ Modify New Drive ครับผม นะครับ หลังจากห่างหายไปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเสียงของเจ้าของร้านนะครับ เพราะว่ามีของใหม่เข้ามาอย่างแวนการ์ดนะครับ ชุดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น D เป็น V หรือแม้แต่ Overdrive กด สามจุดศูนย์ ที่ว่าเราทดลองเล่นกันครับ โอ้โห ช่วงนี้เนี่ย New Drive เดือนนี้อาจจะเงียบๆกันสักหน่อยนะครับ แต่ก็เจ้าของร้านก็ไม่ลืมที่จะมีคลิป New Drive ในทุกสัปดาห์ในทุกเดือนนะครับผม คิวต่อไปนะครับ เราก็มากันที่ บี ที ศูนย์ ห้า ในฝั่งของ Hero World กันบ้างนะครับผมอ่า วันนี้เราจะมาดู Hero World ที่มี ลักษณะเป็นกลางที่ว่าสามารถเอาไปใส่ได้ในทุก World นั่นเองนะครับผมอ่าจริงๆ Hero World เนี่ยมันจะมีสอง สองตัวนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือในฝั่งของ Quartet Fight นะครับ ซึ่งเรายังไม่ทำนะครับผมเอาไว้ค่อยทิ้งท้ายนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ์ดที่มีความเป็นกลางนะครับ สามารถเอาไปใส่ใน Dual Flag ก็ได้นะครับผมอ่า เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีพัฒนาการอะไรยังไงดีกว่าเดิมไหม แล้วก็มีการ์ดอะไรกันบ้างนะครับ ในภายในคลิปนะครับก็ขอจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ โอ ดี หรือว่ายุคเก่านะครับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นในส่วนของ New Drive หรือว่ายุคใหม่นั่นเองนะครับผมมีอะไรแตกต่างยังไงมั่งนี่เรามาดูกันเลยนะครับ ใบแรกนะครับผมก็จะเป็นกัปตันแอนเซอร์คนหล่อของเรานั่นเองนะครับผม ฝั่งซ้ายอันเก่า ฝั่งขวาอันใหม่โอ้ฝั่งขวานี่มีสุ่มแล้วก็มีปั๊มทองด้วยนะจ๊ะโอ้สวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะขอบเนี่ยนอกจากด้านซ้ายตัวพลังแล้วก็ ตัวชื่อจะเป็นทองแล้วเนี่ยก็จะมีขอบทองมาด้วยก็คืออันนี้สวยขึ้นแน่นอนนะครับผม แต่มีข้อแม้ว่าต้องสุ่มได้นะครับ เพราะว่าไอใบนี้ก็น่าจะอยู่หลังกล่องนะครับ skill อันเก่านะครับ ฝั่งซ้ายมันบอกว่า answer question นะครับผมก็จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทายระหว่าง monster กับเวทมนต์นะครับ หลังจากนั้นก็คือว่า อ่าเรานำการ์ด บนกองของเราเนี่ยลงช่อง drop คือเราโม่การ์ดกองการ์ดตัวเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นตรงกับประเภทที่เลือกเนี่ย การ์ดใบนี้ก็ได้รับ double attack นะครับ พลังโจมตี ห้าพัน สี่พัน สอง cri นะครับ ถ้าเกิดเรา transform จ่ายสอง gauge นะครับ อ่ะ มาที่ของใหม่กันดีกว่า มี buff มีอะไรยังไง อย่างแรกที่เห็นแบบโต้งๆเลยนะครับผม พลังโจมตี หกพัน โอ้โห เยอะขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ ห้าพัน แล้วนะครับ พัฒนาขึ้นนะครับผม อย่างที่สองมี skill buddy gift อ่า เดี๋ยวในส่วน gift เนี่ยเดี๋ยวเราดูกันทีหลังนะครับ skill buddy gift มีติดมาให้ ค่า cost มี สอง gauge เหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่ต่างออกไปคือเราจะโม่กองการ์ดคู่แข่งแทนนะครับ Answer Question ของเราเนี่ยจะจ่าย หนึ่ง gauge เป็นค่า cost เลยนะครับผม แล้วก็เลือกการ์ดประเภทหนึ่งอย่าง นะครับ เลือกประเภทหนึ่งอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับ monster หรือเวทมนต์เราสามารถทายการ์ดอย่างอื่นก็ได้ อาจจะทายเป็น flag นะครับ อาจจะทายเป็น Impact อ่าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จากโม่กองการ์ดตัวนี้จะเป็นโม่กองการ์ดอีกฝ่าย สอง ใบนะครับ ถ้าตรงก็จะได้รับ double attack เหมือนกันเลย แต่ว่าโอกาสถูกเนี่ยจะเยอะกว่า เพราะว่าจากตอนแรกที่ใบเดียวจะเป็น สอง ใบนะครับ อ้าวกลายเป็นสายโม่กองการ์ดอีกฝ่ายเล่นกับอาบิเกลในอนาคตได้เลยนะครับผม ก็ต้องบอกกันว่าแค่ skill พูดมาคร่าวๆเนี่ยก็ ดีกว่าเดิมเกือบจะทุกอย่างนะครับ ไม่มีด้อยกว่าเดิมเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสวยขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เจ้าของร้านให้นิวไดชนะขาดครับผม นะครับ ทีนี้เรามาดูของแถมกันดีกว่านะครับ ของแถมนี่จะเป็น gift ซึ่งแน่นอนว่า อ่า buddy gift เนี่ยของเก่ามันไม่มีนะครับ มาดูของใหม่กันเลยนะครับ ของใหม่มาเนี่ยมันเป็นเคาน์เตอร์นะครับอ่า gift มันเป็นเคาน์เตอร์นะ ซึ่ง buddy gift อย่าลืมนะครับว่าไม่สามารถ chain ได้นะครับผมอ่าถ้าเกิดเราฝ่ายเราใช้เนี่ยอีกฝ่ายจะ chain ไม่ได้นะครับผมก็เคาน์เตอร์นะครับผมค่า cost ก็คือเรา ประกาศเลือกประเภทของการ์ดหนึ่งอย่าง นะครับ แล้วก็คู่แข่งโม่การ์ดหนึ่งใบ นะครับหากการ์ดนั้นเป็นการ์ดประเภท ที่เราประกาศไว้นะครับ stand buddy monster ของเราหนึ่งใบอ่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเราโดนจับ rest แล้วเราทายถูกเรายังได้ stand หรือแม้แต่เรา double attack จากตัวกัปตันแอนเซอร์ไปแล้ว แล้วเราประกาศถูก หมายความว่ากัปตันแอนเซอร์จะตีได้สาม wave นะครับ โอ้ย ถ้าเราทายถูกนะครับ ก็ถือว่านอกจากจะทายต้องเถิดทายไม่ถูกเนี่ย จะเป็นโม่กองการ์ดเพื่อนสามใบแบบเบิ่มๆเลยนะครับ โอ้โห แบบนี้ก็ต้องบอกว่าอาบิเกลหวานเจี๊ยบนะครับผมไปเล่นกับอาบิเกลในยุค โอ ดี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นกับอาบิเกลที่จะมาในอนาคตก็ได้นะครับผม โอ้โห ก็ต้องก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเก็บเลยนะครับผม ต้องเก็บกันเลยนิวไดชนะขาดแบบเห็นครับผม นะครับมาดูที่ monster ตัวต่อไปดีกว่านะครับ น้องเขามีชื่อว่า อ่าทวีปแห่งการผจญภัยกันเวลส์นะครับผมก็ อันเก่านะครับไซส์สามจ่ายสอง gauge นะครับผมก็มี double attack ตรงๆเลยนะครับ หน้าหลัง แปดพันสองร้อย critical นะครับของใหม่ นะครับก็ พลังโจมตีไซส์อะไรพลังป้องกันเนี่ยเท่าเดิม critical เท่าเดิมนะครับผมแต่เพิ่มเงื่อนอ่าเพิ่ม skill มาให้อ่าหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหากเราสวมใส่ item อยู่การนี้จะไม่ถูกทำลายโดยความสามารถของ monster คู่แข่ง โอ้โห มี barrier ของแค่เราสวมใส่ item นะครับ โดยที่สวมใส่ item อะไรก็ได้ นั่นก็คือถ้าเกิดเราไปเล่นกับ Dual Flag ซึ่งเขาประกาศมาแล้วว่า Hero World เนี่ยจะปนได้อย่างน้อยกับ Danger World ซึ่งแน่นอนว่าเวลาของวางขายแล้วนะครับ น่าจะเพิ่มได้อีกนะครับผมอ่าแค่เราสวมใส่ใบนี้ก็มี barrier จาก monster แล้วนะครับวันเจ้าของร้านก็ให้ New Drive ชนะขาดครับผม มาดูในฝั่งของเวทกันดีกว่านะครับผม เวทอันแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเวทป้องกันนะครับผมที่ว่ามีการ buff ขึ้นนะครับ ฝั่งซ้ายของเก่าเนี่ยลดสอง damage เฉยๆนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยลดสองเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะมีการเพิ่มเงื่อนไขมาให้นิดนึง เพื่อให้ตรงกับสายหรือว่าให้ความหลากหลายขึ้น คือถ้าเกิดเรามีร้อยอสูรหรือการ์ดที่มีคำว่าฮีโร่ในคุณลักษณะในบนสนามเราเนี่ยความเสียหายจะลดลงสี่แทนอ่ะ จากสองเป็นสี่นี่คูณสองกันแบบเบิ่มๆเลยนะครับ โอ้โห แล้วไม่มีคอร์สเลย หมายความว่าใบนี้ก็อาจจะอยู่ได้ยาวๆนะครับผมจนกว่าจะมีการ์ดการหรือการ์ดหยุด turn ที่แรงๆกว่าใบนี้ก็ใช้กันยาวๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ให้อ่าทางฝั่งนิวไดชนะค่าครับผม อ่ะมาดูกันที่ใบสุดท้ายนะครับผมใบสุดท้ายนี่จะเป็นการ์ดจั่วนะครับผมก็เป็นใบมาตรฐานของสมัยก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือ เลือด หกหน่วยหรือต่ำกว่านะครับ จ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองนะครับ ใช้ได้ one per turn นะครับ ของใหม่เนี่ยก็ one อ่า card name per turn เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขมาให้นอกจาก life หกหรือต่ำกว่าแล้ว หรือถ้าเรามี Quartet Fight สามใบอยู่บนสนามนะครับผม โดยที่ไม่เกี่ยงว่าจะเป็น item หรือเป็น monster นะครับ ถ้าเกิดมีก็จั่วได้เลยที่โดยที่ไม่ต้องรอ gauge life โอ้โห ก็สามารถที่จะเหมือนในวันได้เลยแค่เราต้องปูบอร์ดหน่อยนะครับผม คือว่า skill ก็คือว่าไม่ได้ด้อยลงเพิ่มเงื่อนไขมาให้เราใช้ได้หลากหลายขึ้น เพราะฉะนั้นก็นิวได้ชนะขาดอีกแล้วครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ การ์ดที่มีความเป็นกลางที่จะสามารถไปปนกับ Dual Flag ในอนาคตได้นะครับ ก็คัดมาให้เน้นๆนะครับสี่ใบนี้รวมกับกิฟต์อีกหนึ่งใบนะครับ เพราะว่ามันดีจริงๆนะครับ มันดีมากๆนะครับผมเป็นการเป็นสายที่ว่านอกจากจะมี wave แล้วเนี่ยยังมี barrier พอประมาณนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะโม่การ์ดได้ด้วย โอ้โห คือค่อนข้างอเนกประสงค์สำหรับอ่าฮีโร่เวิร์ใน บี ที ศูนย์ ห้า ก็ด้วยนะครับ แม้ว่าฮีโร่เวิร์ในกล่องนี้นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับในกล่องเก่าๆที่ บี ที เก่าๆแล้วเนี่ยกล่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขามีการใส่การ์ดสุ่มที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นทุนการผลิตที่ว่าสูงขึ้นเนี่ยกล่องมันจะเป็นราคากล่องละสองร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าถ้าน้องๆมี ปัจจัยที่จะซื้อสี่กล่องได้โดยที่ไม่แยกก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดใครจะแยกนะครับ ตามร้านการ์ดทั่วไปหรือว่าร้าน P.B Card Game ก็แยกนะครับผมราคาก็เป็นมิตรแน่นอนนะครับ น้องๆก็สามารถที่จะมาสอบถามกันได้ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันจะวางขายในเดือนหน้ากันแล้วนะครับผมโอ้ แน่นอนเลยนะใครที่รักฮีโร่เวิลด์นะครับผมและยิ่งบนกับอ่า Danger World กันด้วยเนี่ยก็กลายเป็นตำรวจอันตรายนะครับผมเป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่อันตรายเนี่ยน่าเล่นสุดๆไปเลยนะครับผมจะคลีเอยจะ wave เอยเนี่ยรับรองว่า พร้อมขึ้นมาสู้กับ อาร์ ซี ดากาแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ว่ารักเราชอบเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักหน่อยนะครับผม ใครที่ว่าลังเลอยู่ว่าจะเล่น New Drive หรือเปล่า เป็นโอกาสดีแล้วนะครับ เปิด world ใหม่นะครับผม แล้วก็เปิดสายใหม่ในกล่องยังมีอีกเยอะเลยนะครับ คลิปเก่าๆเนี่ยเราทำแล้วไปวิเคราะห์เป็นสายๆมาแล้วน้องๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ อ่า แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ้า